สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ก็จะมา unbox นะครับเครื่องชั่ง Tiger รุ่น TI-01 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ setup ประกอบนะครับ ว่าทำยังไงเดี๋ยว มาทำพร้อมกันไปเลยนะครับ ก็ตัวเครื่องจะส่งมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ แกะก่อนนะครับ อันนี้คือพอดีว่าผมก็แกะสกอตเทปอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมี อุปกรณ์เนี่ยจะมีสายนะครับทั้งหมด3เส้นนะครับสายไฟเครื่องแล้วก็สายเชื่อมต่อ นะครับ RS อันนี้ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่ตัวเครื่องจะมี ในเนี้ยจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย1ชิ้นนะครับ ใช้สำหรับขันคอ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ของออกมาก่อน นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงช่วงสายที่มาจากคอเนี่ย พยายามอย่าไปดึงเยอะนะครับ พยายามอย่าให้ตึงนะครับ ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องนี้จะเป็นตัวหัวมันนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูเลยนะครับ ตัวแท่งเหล็กเนี่ย ยกออกได้เลย นะครับ ตัวเนี้ยเราก็ มันจะเป็นพลาสติกครอบไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ลูดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน ตรงนี้นะครับ จะเป็นใส่โฟมรองไว้นะครับ เพื่อป้องกันตัว load cell นะครับ ก็เวลาใช้งานต้องแกะพวกนี้ออกด้วยนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าห้ามตึงนะครับ ผมจะแกะตัวนี้ออกมา ตรงนี้จะเป็นตัวหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจออย่างนี้เลย ตรงนี้เนี่ยมันสามารถลอกฟิล์มได้นะครับ ที่เห็นมันเป็นรอยเป็นรอยเนี่ย คือมันยังไม่ได้ลอกฟิล์มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ไขควงนะครับ เพื่อขันจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เข้ากับคอตัวนี้นะครับ ตัวสายที่เกินมาเนี่ยพยายามม้วนนะครับ แล้วก็ยัดลงไปด้านในแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้คมนะครับ ระวังด้วย นะครับ พอยัดลงไปเนี่ย ก็ให้เอา ตัวเนี้ยไขควงเนี่ยสี่แฉกธรรมดา หมุนเพื่อขันล็อกมัน นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ เริ่มทำที่ตัว อ๋ออีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะใช้หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับ ขัน ตัวท่อเนี่ยก็ต่อเข้าไปปกติเลยนะครับ ม้วนสายไว้ถ้าเกิดมันยาวเกินไป นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปแล้วก็ตัวเนี้ยครับหกเหลี่ยมเนี่ย ก็ขันปกติเลยนะครับ จะเป็นขันคลายน็อตเข้าออกตรงนี้แบบนี้เลยเพื่อล็อกตัวนี้ไว้เฉย นะครับ เบื้องต้น step จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทำให้ดู ครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวหัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะม้วนสายเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคลายนี้ออกก่อน จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอคลายออกมาก็ ขันเข้าไปจริงๆเราจะสามารถหมุนหัวได้นะครับ แค่เอาเนี้ย คลายเข้าคลายออกเฉยๆนะครับ โอเคเอาล็อกแค่พอแน่นนะครับ จากนั้นเนี่ยจะต้อง สวมตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ พอดีตัวสายเนี่ยมันจะ อันนี้ก็เดี๋ยวม้วนกลับเข้าไปตามที่ผมแจ้งนะครับ สามารถม้วนสายเข้าไปได้นะครับ แล้วยัดเข้ามาตัวมันก็จะโคลงเคงก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ขันน็อตตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมที่ให้มานะครับ ตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะวางตำแหน่งไหนเช่นเดียวกันกับตัวหัวมันนะครับ ก็หมุนได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาล็อกตรงนี้นะครับ ก็ขันเข้าไปปกติเลย เอาแค่พอแน่นพอครับ เพราะว่ามันจะได้ จริงๆมันแค่พอแน่นก็พอแล้ว นะครับ นะครับแค่ ก็ในส่วนของคอเสาจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวถาดก็แค่ดึง ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดูบริเวณตรงนี้ครับ ตรงหัวมัน นะครับ ให้เข้ากับตัวนี้ครับผมแค่ยกวางเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ จะได้ พ่วงกันไปเลยนะครับ ก็เป็นตัวสายไฟนะครับ ก็ ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ ช่องนี้เลย ตามรูมันนะครับ อันนี้ก็เข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย นะครับ ด้านหนึ่งต่อเข้ากับตรงนี้นะครับแบบนี้เลย นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งต่อตัวนี้นะครับ ที่แถมไปให้เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ แล้วตัวเนี้ยต่อเข้ากับตัวเครื่องคอม เครื่อง PC หรือเครื่องที่ลูกค้านำไปใช้นะครับ การเชื่อมต่อก็จะง่ายๆประมาณนี้ จะมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับการเชื่อมต่อการ unbox เครื่องชั่ง Tiger นะครับ รุ่น TI 01 ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ